รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียง AD
ดีมีดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการดีมีดี รายการดีๆนะครับที่จะทำให้ทุกคนรู้ทันสื่อนะครับและทำให้คนพิการและคนทั่วไปนะครับใช้ประโยชน์จากสื่อได้อย่างถึงที่สุดครับสนับสนุนโดยกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะครับโดยมีผมปาล์มธัญวิทย์เจนอักษรเป็นพิธีกรนะครับร่วมกับน้องน้ำหวานพัฒมนหวานดีนะครับเป็นพิธีกรคู่กับผมน้องน้ำหวานเป็นคนหูหนวกนะครับแล้วก็มีพี่นุชนุชรินทร์รัญวิทย์นะครับเป็นล่ามมือคอยแปลทั้งคำตอบและคำถามตลอดทั้งรายการครับ
เดี๋ยวนี้เวลาที่น้ำหวานดูรายการโทรทัศน์ไม่ว่าจะเป็นรายการข่าว ทอล์กโชว์ ละคร หรือแม้แต่รายการวาไรตี้ ก็จะมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับคนพิการอยู่นะคะ เช่น สอดแทรกในละคร รายการทอล์กโชว์ แต่ว่ารายการที่สื่อออกไปก็จะเห็นคนพิการในลักษณะคล้ายๆกันหมดเลยค่ะ
ใช่เลยครับอย่างที่น้ำหวานว่านะครับก็เลยทำให้คนพิการเนี่ยถูกเหมารวมกันเยอะเลยทีเดียวนะครับมีงานวิจัยอยู่เล่มหนึ่งครับชื่อว่าแนวทางการพัฒนาเนื้อหาในสื่อโทรทัศน์เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านความเท่าเทียมของคนพิการนะครับซึ่งเขียนโดยคุณทัชพงษ์ชาลานุมาตรนะครับได้เขียนเอาไว้นะครับว่าในปัจจุบันนี้นะครับสื่อโทรทัศน์ได้มีการนำเสนอคนพิการในรูปแบบของด้านการเคลื่อนไหวหรือว่าทางด้านร่างกายเนี่ยเยอะที่สุดนะครับและโดยส่วนมากเนี่ยก็จะนำเสนอเรื่องสังคมสงเคราะห์เรื่องความน่าสงสารเรื่องความน่าเวทนานะครับซึ่งผู้วิจัยครับชี้เห็นว่าควรจะลดเรื่องเหล่านั้นลงครับและเพิ่มเติมด้วยเรื่องของบทบาทชีวิตเขาจริงๆวิถีชีวิตเขาจริงๆนะครับซึ่งมีหลากหลายมิติมากการประกอบอาชีพของเขาและที่สำคัญครับสิทธิ์ที่เขาควรจะได้รับจริงๆครับเพราะว่าผู้พิการหลายคนเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่สื่อณปัจจุบันกำลังนำเสนออยู่นะครับแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเราจะมาหาคำตอบร่วมกันในตอนนี้ครับสื่อโทรทัศน์มองคนพิการอย่างไรหาคำตอบไปพร้อมกันในวันนี้ครับ
น้ำหวานเห็นรายการโทรทัศน์หลายๆรายการ มักจะนำเสนอรูปแบบของคนพิการในรูปแบบของความน่าสงสารรวมถึงรอรับความช่วยเหลืออย่างเดียวแต่จริงๆแล้วคนพิการต้องการโอกาสนะคะโอกาสที่จะแสดงความสามารถโอกาสที่จะทำอาชีพเพื่อเลี้ยงดูตัวเองได้รวมถึงโอกาส ที่จะได้ใช้ชีวิตเหมือนกับคนทั่วไปในสังคมด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับและแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเป็นคนที่ผลิตสื่อรายการโทรทัศน์ด้วยตัวเองนะครับซึ่งจะเผยให้คุณผู้ชมทุกคนเห็นว่าเมื่อคนพิการได้รับโอกาสพวกเขามีความสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่าที่ทุกคนคิดครับ และนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราครับคุณอุ๋ยปนัดดาประสิทธิเมกุลครับสวัสดีคุณอุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้ำหวานเคยดูรายการที่คุณอุ๋ยทำชื่อรายการเคียงบ่าเคียงไหล่คุณอุ๋ยเป็นพิธีกรเองด้วยน้ำหวานชื่นชมมากๆเลยค่ะและวันนี้น้ำหวานก็มีโอกาสได้ทำรายการร่วมกับคุณอุ๋ยรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้มารายการในวันนี้ค่ะ
ครับผมทราบมาว่าคุณอุ๋ยประสบอุบัติเหตุเมื่อประมาณกี่ปีที่แล้วครับ
ประมาณ 20 ปีที่แล้วอะค่ะ ตั้งแต่ปีไปปี 2544
ครับผมตอนนั้นคือเกิดอะไรขึ้นนะโทษที
ช่วงนั้นคืออุ๋ยฝึกงาน
ครับ
ก็คือเป็นนักศึกษาปี 4 ไปฝึกงานที่บริษัทเอเจนซี่โฆษณานะคะ
ฮะ
แล้วก็พาไปเที่ยว
ครับ
ช่วงปีใหม่แล้วก็พาไปที่ยังรีสอร์ท
ครับ
แล้วทีเนี้ยมันก็เกิดอุบัติเหตุนั่นก็คือรถตกเขา
ครับ
ค่ะ ทำให้กระดูกสันหลังหักกดทับเส้นประสาทค่ะ ก็ทำให้ตั้งแต่เอวลงไปนี่คือไม่รู้สึกค่ะ
ฮะ ครับ
ทำให้ต้องนั่งรถวีลแชร์ตลอด
ฮะซึ่งจากคนที่ไม่ได้พิการมาก่อนกลายมาเป็นคนพิการผมเชื่อว่าต้องทั้งปรับทั้งตัวและปรับทั้งใจ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มจากปรับตัวก่อนปรับตัวนี่ปรับยังไงฮะ
ค่ะ ปรับตัวก็คือเหมือนเราอะเคยเดินได้เคยทำกิจวัตรประจำวันเองได้ทุกอย่างแต่ณเวลานั้นเนี่ยมันเหมือนเราทำอะไรเองไม่ได้เลย
ครับ ฮะ อ่า
คือเคยขยับเคยอยากที่จะเข้าห้องน้ำเองอะไรเองมันทำอะไรเองไม่ได้เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็ต้องมาเรียนรู้กับร่างกายใหม่ของเราที่ไม่สามารถที่จะเดินได้ด้วยตนเอง
อืม ครับ
ไม่สามารถที่จะทำกิจวัตรได้ด้วยตนเองอะค่ะอันนี้ก็จะค่อนข้างยากค่ะ
ฮะ ครับผม ทีนี้ปรับใจ
ปรับใจ
ปรับยังไงครับ
แต่ปรับใจอุ๋ยว่าโอ้โห คืออุ๋ยแค่แบบอย่างเดียวเลยคือได้กำลังใจจากครอบครัวตอนแรกมันก็ยากนะมันยากตรงที่แบบว่าเหมือนชีวิตเรามันไม่รู้จะไปทางไหนอะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือครอบครัวที่เป็นกำลังใจให้กับอุ๋ยณเวลานั้นนะคะที่แบบโหต้องการสุดๆเลยแบบว่าทุกคนแบบไม่มองเราว่าเราเป็นภาระอุ๋ยอยากทำอะไรอุ๋ยอยากออกกำลังกายอุ๋ยทำอุ๋ยอยาก
อา ครับ อืม ครับ อืม อืม
เต็มที่กับตรงไหนทุกคนแบบสนับสนุนอันนี้แหละคือกำลังใจที่ทำให้อุ๋ยแบบฟื้นตัวเร็ว
ครับ อา
แล้วไม่ทราบว่าคุณอุ๋ยเริ่มมาทำรายการทีวีได้อย่างไรคะ
ค่ะระหว่างที่รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเนี่ยก็ได้เจอกับพี่นกพานุมาตรสุขอัมพรนะคะซึ่งพี่นกเนี่ยก็อยู่ในแวดวง
ครับ
บันเทิง
ฮะ
แล้วก็อยู่ในแวดวงเรื่องของคนพิการมาตลอดเกือบ30 ปีพี่นกก็เป็นคนแรกที่ให้โอกาสอุ๋ยในเรื่องของการปรับตัวให้อุ๋ยได้เห็นมุมมองของการใช้ชีวิตว่าพิการก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้
ครับ ครับ ฮะ
พอเรากลับมาใช้ชีวิตปกติของเราได้พี่นกก็เลยชวนให้อุ๋ย มาทำรายการโทรทัศน์ร่วมกันไหมว่า
ครับ
อยากที่จะมีพื้นที่ในการสร้างความเข้าใจให้กับคนพิการและก็คนไม่พิการได้เข้าใจ
ฮะ ครับ
เรื่องของคนพิการนำเสนอออกไป
ฮะ
อุ๋ยก็สนใจก็เลยมาเริ่มต้นทำ
ครับ พี่อุ๋ยทำงานโทรทัศน์หรือว่าทำงานร่วมกับสื่อเนี่ยมานานประมาณกี่ปีแล้ว
ประมาณ16-17 ปีค่ะ
ฮะ ซึ่งรายการปัจจุบันนะตอนนี้ชื่อรายการว่าปนัดดาสตอรี่ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะรายการปัจจุบัน
ปนัดดาสตอรี่เกี่ยวข้องกับอะไรครับ
ปนัดดาสตอรี่เนี่ยเป็นเรื่องราวที่นำเสนอแง่มุมดีๆของสังคม
ครับ
อุ๋ยก็มองว่าในปัจจุบันเนี่ยสื่อดีไม่ค่อยมีใครพูดถึงมีแต่พูดถึงแต่สื่อไม่ดีอุ๋ยก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยอุ๋ยขอพื้นที่ที่พูดถึงเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นบนสังคมได้ไหม
อืม ฮะ
ทางสถานีก็เปิดโอกาสแล้วก็ให้อุ๋ยนำเสนอ
อืม
โดยผ่านรายการชื่อว่ารายการปนัดดาสตอรี่
ครับผม
ค่ะ
จำได้ว่าตอนนั้นคุณอุ๋ยทำรายการเฉพาะคนพิการที่ชื่อว่ารายการเคียงบ่าเคียงไหล่ไม่ทราบว่าเป็นรายการที่นำเสนอแง่มุมของคนพิการต่อคนในสังคมแบบไหนบ้างคะ
รายการเคียงบ่าเคียงไหล่เนี่ยต้องเล่าให้ฟังว่า
ครับ
เป็นรายการที่อุ๋ยอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะเข้ามาทำตั้งแต่แรกที่พอหลังจากประสบอุบัติเหตุก็เข้ามาทำ
ครับ
คือจริงๆแล้วอ่ะเรานำเสนอในเรื่องของสิทธิ์ความเท่าเทียมการใช้ชีวิตแต่เราไม่ได้
อืม ฮะ
นำเสนอในมุมมองของคนพิการอย่างเดียวเราไม่ได้นำเสนอว่าคุณต้องเข้าใจฉันอย่างเดียวนะ
ครับ อืมอืมอืม
แต่เรานำเสนอโดยเอาตัวเราเนี่ยแหละเข้าไปใช้ชีวิตจริงๆ
ฮะ
อย่างเช่น มันมีหลายๆเทปนะที่อุ๋ยไม่ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของคนพิการเลย
ครับ
อย่างอุ๋ยไปกองทัพเรือ
อืม
อุ๋ยไปดำน้ำ
ฮะ
แล้วสื่อเมสเสจที่ส่งออกมานั่นก็คือความเท่าเทียมความกลมกลืนที่คนพิการกับคนไม่พิการสามารถใช้ชีวิตได้โดยไม่มีคำว่าพิการอยู่ในนั้นเลยแต่
อืม
ผู้ชมสามารถรับรู้ได้ว่าเราสื่อว่าเราสามารถอยู่ในสังคมได้
ครับ
อันนั้นก็คือพื้นที่อันนั้นก็คือเขาเรียกอะไรอะคอนเซปต์ของรายการเคียงบ่าเคียงไหล่ที่เรานำเสนอ
ฮะ อืม
โหโดนใจน้ำหวานมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากให้มีรายการแบบนี้เพิ่มมาอีกเยอะๆเลย เพราะว่าทุกวันนี้รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับคนพิการส่วนมากเลย ก็จะนำเสนอในรูปแบบของความผิดปกติ ไม่มีขาตาบอด พอคนอื่นเห็นแล้วก็จะรู้สึกสงสารอย่างเดียว แล้วก็มีการนำเสนอในรูปแบบของคนอารมณ์เปราะบาง เก็บกด โกรธง่ายหรือสิ้นหวังรวมถึงมองไม่เห็นอนาคตด้วยค่ะ
ครับ
บางคนก็พูดว่าเป็นเรื่องของเวรกรรม ซึ่งทุกวันนี้พบมากเลยค่ะในละคร
อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมก็เห็นด้วยเหมือนกันนะครับเวลาเราเจอตัวที่ร้ายๆในละครหรือตัวที่ไม่ดีในละครเนี่ยผลสุดท้ายของตัวละครเหล่านั้นเนี่ยหลายๆครั้งก็จบที่การพิการอันนี้ที่ผมอยากจะถามคุณอุ๋ยก็คือว่าหลังจากมาผลิตสื่อเองแล้วก็ผลิตสื่อที่เกี่ยวกับคนพิการโดยตรงด้วยเนี่ยพอจะหาเหตุผลเจอไหมครับว่าทำไมสื่อในปัจจุบันนี้เนี่ยถึงมักจะมีมุมมองต่อคนพิการแล้วก็ผลิตออกมาให้เห็นในลักษณะแบบนี้อยู่เสมอๆพอจะมีเหตุผลไหมครับ
อันเนี้ยมันเป็นการสร้างภาพจำอ่ะเป็นการสร้างเขาเรียกอะไรภาพจำให้กับคนในสังคมที่สื่อพยายามสร้างแล้วเราก็รับรู้
อืม ครับ อืม
อย่างเช่น เขาเรียกอะไรการนำเสนอ
ฮะ
ในมุมมองของการสร้างความเศร้าความสะเทือนใจมันสร้างอะไรให้กับคนดูคนดูจะรู้สึกแบบอินตาม
ครับ สงสาร
สงสารคนดูก็จะรู้สึกอยากตามรายการมันก็สร้างเรตติ้งให้กับรายการนั้นๆ
อา อืม
มันเป็นการสร้างทัศนคติสร้างเจตคติที่บางอย่างก็ไม่ถูกต้องให้กับสังคม
อืม
จำภาพจำเนี้ย
ฮะ
ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นเลยพูดถึงตัวเองตัวเองก็ก่อนหน้านี้ที่พอประสบอุบัติเหตุมาก็จำภาพนี้พอ
อา
อุบัติเหตุปุ๊บอ้าวโอ้ชีวิตฉันจบสิ้นแล้วฉันก็คงจะต้องเขาเรียกอะไรไม่เวรกรรมก็สองก็คือฉันจะต้องนอนอยู่บนเตียงใช้ชีวิตอยู่บนเตียงไม่สามารถไปทำงานหรือมีอนาคตได้
อืม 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 ฮะ ครับ
ก็ทำให้ทุกคนอะเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเมื่อมาพิการภายหลังหรืออะไรก็ตามอะก็ทำให้เกิดภาพจำว่า
อืม ฮะ อืม
พิการปุ๊บจบชีวิตปั๊บอนาคตดับ
อืม เพราะว่าทีวีสอนว่าแบบนั้น
ถ้าคุณดูแล้วรู้เท่าทันว่าจริงๆแล้วตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่มุมมองทั้งหมดของคนพิการเขาก็จะเข้าใจ
อืมๆๆๆครับ ฮะ
ซึ่งประเด็นนี้รายการโทรทัศน์ ก็จะมีการนำเสนอเกี่ยวกับคนพิการในรูปแบบของความน่าเวทนาสงสาร เพื่อให้คนทั่วไปให้ความช่วยเหลือ หากนำเสนอรายการประเภทนี้ออกไปบ่อยๆ คนในสังคมจะเกิดภาพจำแล้วเข้าใจผิดเกี่ยวกับคนพิการได้ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะจริงค่ะเพราะว่า การสร้างภาพจำเนี้ยมันเป็นการที่ทำให้ไม่ว่าจะตัวคนพิการเอง หรือผู้ที่ชมเนี่ยก็มีภาพความคิดมีทัศนคติมีเจตคติเดียวกันเลย นั่นก็คือคนพิการน่าสงสาร
ครับ
คนพิการน่าเวทนาพอนึกถึงคนพิการปุ๊บต้องช่วยเหลือโดยการ
อืม ฮะ อืม
ทำบุญ
ครับ
ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของการนำเสนอเนี่ยสื่อสามารถนำเสนอในแง่มุมอื่นได้นะคะ
ครับ
อุ้ยเคยเห็นอยู่ข่าวหนึ่งพูดถึงเรื่องของคนพิการที่นอนติดเตียงนอนติดเตียงเลย
ฮะ ครับ
แต่มือเนี่ยยังสามารถถักเป็นตะกร้าที่แบบสวยงามมาก
อืม ฮะ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ยังทำอาชีพอยู่
อืม
สื่อภาพจำของสื่อเองด้วยก็นำเสนอในแง่มุมของการขึ้นเบอร์บัญชีว่าสามารถช่วยเหลือคนพิการท่านนี้ได้โดยการโอนเงินผ่านบัญชีแต่ถ้าสื่อนำเสนอภาพอื่นไปใส่ไปลองนำเสนอภาพอื่นดูอย่างเช่น
อือๆๆๆ อืม ครับ ฮะ
ศักยภาพเขายังอยู่ไหมเขายังทำงานได้อยู่เขายังมีอาชีพ
อืม ฮะ
อาจจะนำเสนอในแง่มุมอื่นก็ได้ใช่ไหมคะว่าใครอยากที่จะสนับสนุนคนพิการคนนี้สามารถซื้อสินค้าหรือสามารถนำเอาไปจำหน่ายได้
ครับ ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วตัวคนพิการต้องการทางด้านนี้มากกว่า
อืม ฮะ
เราต้องการให้คนเห็นศักยภาพของเรา ไม่ได้ต้องการให้คนมาสงเคราะห์หรือมามีความเวทนากับเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆสื่อน่าจะ สร้างภาพจำให้กับสังคม
ฮะ
อีกมุมมองหนึ่งมากกว่า
ครับผม จริงๆ ถ้าฟังจากพี่อุ๋ยนะฮะสองประเด็นที่สำคัญมากๆเลย1ก็คือเจตนาแฝง2ก็คือภาพจำเพราะก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่ารายการโทรทัศน์เนี่ยต้องการเรตติ้งอยู่เสมอนะครับผมและความน่าสงสารคนพิการเนี่ยก็สามารถจะเรียกยอดคนดูเรียกยอดเรตติ้งได้อย่างดีซะด้วยนะครับผมมันก็จะเกิดความลำบากแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่ารายการโทรทัศน์เนี่ยนำเสนอความน่าสงสารอยู่ตลอดเวลามันจะทำให้เกิดภาพจำครับ จะจำไปเสมอว่าน่าสงสารจังเลยต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือเขาทั้งที่ความเป็นจริงความน่าสงสารของเขาเนี่ยอาจจะเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งอาจจะไม่ถึงครึ่งก็ได้กับศักยภาพที่เขาสามารถจะทำได้จริงๆนะครับถ้าคุณผู้ชมดูและสามารถเข้าใจเจตนาแฝงแบบนี้ได้นะครับเราก็จะไม่หลงเชื่อนะครับและเราก็สามารถจะวิเคราะห์ได้ด้วยตัวเองครับผม
แล้วคุณอุ๋ยคิดว่าสื่อ ควรจะนำเสนอภาพของคนพิการลักษณะไหนถึงจะเหมาะสมคะ
จริงๆคนพิการอะ ทุกคนเลยอะ
ครับ
อยากที่จะให้คนอื่นมองเราว่าเราก็คือคนเหมือนคนทั่วๆไป
ครับ
ไม่ได้เป็นมนุษย์ผู้วิเศษหรือไม่ได้ต่ำต้อย
อืม ฮะ
บางอย่างที่สื่อเห็นอย่างเช่นบางทีการใช้ชีวิตของคนพิการ
ครับ
คนพิการสามารถที่จะขับรถได้ด้วยหรอไม่มีมือหรือบางคน
<chuckles>
ยกเท้าขึ้นมาในการที่จะแต่งหน้าทำผม
ครับ ครับ
จริงๆมันคือความปกติของเขาอยากให้นำเสนอในแง่มุมที่มันคือความปกติที่เขาสามารถใช้ชีวิตได้
อืม อืม ฮะ
อันนี้คือสิ่งที่อยากนำเสนอให้เห็นว่าจริงๆแล้วคนพิการเหมือนคนทั่วๆไป
ครับ
ไม่ต้องมองเขาว่าเขาคือผู้วิเศษหรือไม่ต้องมองเขาว่าเขาคือผู้ที่แบบโหน่าสงสารต่ำต้อย
ฮะ ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการนำเสนอภาพจำตรงนี้มันควรที่จะนำเสนอให้เห็นแง่มุมว่าคนพิการก็เหมือนคนทั่วๆไปที่สามารถใช้ชีวิตร่วมกับเราได้
ครับ
ไม่มีความแปลกประหลาดไม่มีความวิเศษหรือว่าความน่าเวทนาอะไร
อืม ครับ ฮะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สื่อควรจะนำเสนอนั่นก็คือโอกาสเพราะว่าสิ่งที่สำคัญคือคนพิการต้องการโอกาส
ครับ ฮะ ครับ
ต้องการโอกาสในการที่จะเข้ามาใช้ชีวิตร่วมกับคนในสังคมต้องการโอกาสที่จะ
ฮะ
มีงานทำมีการศึกษา
ครับ อืม
ใช้ชีวิตร่วมกับคนทั่วๆไปได้อย่างมีความสุขนี่คือโอกาสที่คนพิการต้องการเท่านั้นเอง
ครับผมจริงๆแล้วประเด็นเรื่องการนำเสนอแล้วก็โอกาสที่คุณอุ๋ยพูดเนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญมากนะฮะผมเคยดูซีรีส์เรื่องหนึ่งครับชื่อว่า NCIS New Orleans นะครับมีตัวละครตัวหนึ่งชื่อว่าแพตตันแพตตันเนี่ยเป็นคนพิการทางด้านร่างกายนะครับแล้วก็นั่งใช้ชีวิตบนวีลแชร์น่าจะเหมือนกับพี่อุ๋ยนี่แหละนะครับผมแต่ว่าตำแหน่งในองค์กรที่เขาได้รับเนี่ยคือ Computer Specialist ก็คือผู้ชำนาญการด้านคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ ต้องเก่งมากๆนะฮะ และในเรื่องเวลาเขาอธิบายถึงตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาก็ไม่เคยพูดถึงหรือว่า mention เกี่ยวกับความพิการแต่พูดเกี่ยวกับเรื่องความสามารถที่เขาจะมีเพราะฉะนั้น2เรื่องก็คือว่าสื่อนอกในการทำซีรีส์เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องความสามารถเขาไม่ได้พูดถึงความพิการและที่พี่อุ๋ยพูดก็คือเรื่องเกี่ยวกับโอกาสก็คือผู้ชายคนนี้เป็นคนพิการก็จริงแต่ว่าได้รับตำแหน่งในองค์กรถึงขนาดเป็น computer specialist เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นทั้งการนำเสนอและก็โอกาสเนี่ยก็อยากให้มีมุมมองแบบนี้กันนะครับผมในแง่ของสื่อเองด้วยนะฮะให้โอกาสเขานะครับผมแล้วก็นำเสนอในสิ่งที่มันถูกต้องไม่ใช่ความน่าสงสารแต่อย่างเดียวอย่างนี้ก็น่าจะดีมากๆครับ
ดีเลยค่ะพี่ปาล์มซึ่งวันนี้นะคะนอกจากเราจะได้พูดคุยกับคุณอุ๋ยแล้วน้ำหวานพี่ปาล์มยังจะชวนคุณอุ๋ยไปทำกิจกรรมสนุกๆด้วยค่ะแต่จะเป็นกิจกรรมอะไรรอรับชมในช่วงหน้านะคะ
ครับ
ดีมีดี
ช่วงที่แล้วเราก็ได้พูดคุยกับคุณอุ๋ยแล้วนะคะ เกี่ยวกับรายการโทรทัศน์มองคนพิการอย่างไร ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาช่วยกันทำภารกิจแล้วค่ะ
ฟังดูน่าตื่นเต้นนะคะแล้วภารกิจที่เราจะทำนี่จะคืออะไรคะแล้วจะไหวไหมคะเนี่ย
ซึ่งภารกิจของเรานะครับก็คือภารกิจการทำคลิปสั้นนั่นเองครับด้วยชื่อภารกิจว่าสร้างเรื่องใหม่ด้วยใจไม่พิการครับพี่อุ๋ยครับ
ค่ะ
ภารกิจนี้นะครับจะเหมือนกับเป็นสปอตรณรงค์ครับให้สื่อที่ผลิตรายการโทรทัศน์นี่นะครับนำเสนอภาพของคนพิการออกมาอย่างเหมาะสมและทำให้คุณผู้ชมเข้าใจคนพิการมากขึ้นด้วยและเหมือนที่น้ำหวานบอกไปแล้วนะครับไม่ใช่แค่พี่อุ๋ยเท่านั้นทั้งตัวผมเองแล้วก็น้ำหวานเองจะร่วมทำภารกิจนี้ไปด้วยกันนะครับผม
ค่ะ
สนุกแค่ไหนนะครับผมไปชมภารกิจนี้กันได้เลยครับ
ในที่สุดพวกเราทั้ง3คนก็ทำภารกิจ สร้างเรื่องใหม่ด้วยใจไม่พิการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
พี่อุ๋ยครับเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับว่าทำไมถึงเป็นคอนเซปต์นี้และทำไมถึงเลือกวิธีนำเสนอแบบนี้เชิญพี่อุ๋ยครับ
เรื่องราวที่เรานำเสนอในคลิปนี้ก็จะเป็นการสร้าง ภาพจำหรือว่าเป็นการ
ครับ
สร้างทัศนคติใหม่ๆให้กับสื่อในการที่จะนำเสนอให้กับคนดู
ครับ
ซึ่งภายในคลิปนี้ เราได้ช่วยกันคิดเนาะว่าจะทำยังไงให้ได้ง่ายๆแล้วจะทำให้คนทั้งสื่อเนี่ยและคุณผู้ชมได้เข้าใจ
อืม ใช่ครับ อืม
ในมุมมองของคนพิการมากขึ้นแล้วก็เข้าใจคนพิการให้มากขึ้นนะคะ
ครับ ครับผม
ตอนนี้คุณผู้ชมคงอยากจะเห็นผลงานของเราแล้วใช่ไหมคะ ไปชมเลยค่ะ
หลังจากที่คุณผู้ชมติดตามรายการกำลังใจจากใครเหรอมาตลอดทั้งรายการนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจะรู้สึกได้นะครับว่าชีวิตของน้องน้ำหวานสาวน้อยคนนี้น่าสงสารจริงๆนะครับด้วยสภาพร่างกายที่เป็นคนหูหนวกต้องต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กนะครับผมต้องยอมรับตามตรงว่าตลอดทั้งรายการที่ผมถ่ายทำอยู่น้ำตาผมมันพร้อมจะไหลออกมาตลอดเวลาด้วยความสงสารที่มีต่อตัวน้องน้ำหวานคนนี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดครับที่มีจิตใจที่เมตตากรุณามีกำลังทรัพย์และก็หวังดีกับเด็กผู้หญิงน้อยๆคนนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถบริจาคเข้ามาได้ครับที่หมายเลขบัญชี 12078
เดี๋ยวก่อนนะคะ นอกจากการช่วยเหลือคนพิการด้วยการสร้างความน่าสงสารสงเคราะห์และรับบริจาคแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญที่คนพิการต้องการนั่นก็คือโอกาสค่ะ และการให้พื้นที่คนพิการได้แสดงศักยภาพ ซึ่งนั่นก็จะเป็นการช่วยเหลือคนพิการได้อย่างยั่งยืนและก็แท้จริงค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับผมเองก็เข้าใจผิดมาตลอดเลยนะครับว่าการเรียกร้องให้คนในสังคมสงสารคนพิการอย่างมากที่สุดเนี่ยเป็นวิธีที่ถูกต้องจริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมครับต่อไปนี้นะครับผมจะระมัดระวังในการนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับคนพิการให้มากขึ้นครับ
ฝากด้วยนะคะสื่อทุกประเภทในการนำเสนอเรื่องของคนพิการ อยากที่จะให้นำเสนอในแง่มุมของศักยภาพของคนพิการมากกว่าเรื่องของความเวทนาสงสารค่ะ
สำหรับคลิปภารกิจที่พวกเราทั้ง3คนทำนะคะ ก็เป็นการบอกเล่าความในใจของเรากับสื่อที่จะนำเสนอเกี่ยวกับคนพิการ เพื่อให้ออกมาอย่างเหมาะสม รวมถึงคนที่รับชม ก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับคนพิการเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยพวกเราหวังว่า รายการของเราในวันนี้ จะทำให้คุณผู้ชมที่รับชมรายการเกี่ยวกับคนพิการ สามารถคิดวิเคราะห์และตรวจสอบข้อมูล ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะ
ครับผมและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับสื่อโทรทัศน์นะครับเวลานำเสนอเกี่ยวกับคนพิการเนี่ยนะฮะอย่านำเสนอแบบเหมารวมครับเหมารวมที่ว่าก็คือความน่าสงสารความน่าเวทนาหรือมีความรู้สึกว่ามันคือเวรกรรมหรือว่าบาปกรรมนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้านำเสนอแบบนั้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดทัศนคติที่ผิดๆต่อคุณผู้ชมนะครับเราต้องรู้ไว้เสมอนะครับว่าทุกๆสื่อนะครับถูกคัดสรรมาแล้วจากเจตนาของผู้ผลิตนะครับเราในฐานะของผู้เสพสื่อเนี่ยนะครับเรามีหน้าที่ต้องวิเคราะห์นะครับและก็อ่านให้ออกว่าแต่ละอย่างที่ต้องการจะสื่อเนี่ยมีความหมายว่าอะไรนะครับเมื่อเราวิเคราะห์ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอันนี้เป็นสิทธิ์ของเรา 100% แล้วครับที่เราจะเชื่อถือสิ่งที่เขานำเสนอไหมหรือมีความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นนำเสนอออกมาอย่างถูกต้องแค่ไหนเป็นสิทธิ์ของเราวิเคราะห์ให้ได้คุณเลือกได้เองครับ
ใช่แล้วค่ะพี่ปาล์มหากพบการล่วงละเมิดสิทธิของคนพิการ หรือการนำเสนอภาพคนพิการแบบไม่เหมาะสม เราสามารถร้องเรียนหรือ feedback ไปที่ผู้บริโภคสื่อ วิทยุและโทรทัศน์ กสทช.หมายเลข 1200 หรือองค์กรแต่ละประเภทคนพิการก็ได้ค่ะ
พี่อุ๋ยครับก่อนจบรายการมีอะไรอยากฝากถึงคุณผู้ชมไหมครับ
ค่ะสุดท้ายแล้วอยากที่จะฝากคุณผู้ชมในเรื่องของการเปิดใจค่ะอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเปิดใจว่าคนพิการเนี่ยก็เหมือนเราทั่วๆไปนะคะมีความเท่าเทียมมีความต้องการทุกๆอย่างเหมือนกันอย่ามองเขาในเรื่องของความเวทนาสงสารหรือว่าสงเคราะห์ค่ะเพราะว่าถ้าเรารู้เท่าทันสื่อเนี่ยจะรู้ว่าในความน่าสงสารที่สื่อพยายามที่จะนำเสนอนั้นมันมีอะไรแฝงอยู่ค่ะ
ครับ ครับ
และถ้าเรารู้เท่าทันสื่อเราก็จะสามารถอยู่ร่วมกับคนทั่วๆไปคนพิการก็สามารถอยู่ร่วมกับคนทั่วๆไปในสังคมได้อย่างกลมกลืนแล้วก็เข้าใจเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ
ครับและนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราครับคุณอุ๋ยปนัดดาประสิทธิเมกุลขอบพระคุณคุณอุ๋ยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับ กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่กับรายการดีมีดี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ